ครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาติดตามสถานการณ์น้ำในคลองชุมพร ซึ่ง วันนี้จังหวัดชุมพรครับมีปริมาณฝนตกมากนะครับถึงตกมากเลยนะครับซึ่งทำให้สถานการณ์น้ำในคลองชุมพรเนี่ย ปริมาณสูงขึ้นนะครับซึ่งกลัวว่าน้ำเนี่ยจะล้นเอ่อนะครับลงไปสร้างความเสียหายกับพี่น้องประชาชนนะครับพี่น้องชาวสวน ในพื้นที่อำเภอเมืองชุมพรครับซึ่งทั้งหมดนี้ด้วยความห่วงใยนะครับจากทางท่าน ผู้ว่าราชการชุมพรครับท่านวิสาภูลศรีรัตน์นะครับ แล้วก็ท่านรองผู้ว่าราชการชุมพรครับท่านสมพรประชิมเพชรนะครับ ท่านได้ลงมาในพื้นที่นะครับ เข้ามาติดตามสถานการณ์น้ำและอำนวยการในการสั่งการให้ทางปภ.และก็ผู้อำนวยการโครงการชลประทานได้ดำเนินการที่จะ เร่งระบายน้ำและขุด ลอกคลองเพื่อที่ระบายน้ำให้เร็วที่สุดนะเพื่อป้องกันอุทกภัยที่เกิดขึ้นซึ่งวันนี้เนี่ยน้ำในเส้นนี้เนี่ยจะมาทางอำเภอกาบบุรีนะครับจังหวัดระนองนะครับไหลผ่านมาทางตำบลบางใหม่ตำบลบางไผ่ตำบลขุนกระทิงตากแดดนะครับบางหมากแล้วก็ไปทุ่งคานะครับซึ่งเป็น ปลายทางของการระบายน้ำซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยก็ด้วยความห่วงใยในทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนเนี่ยทางท่านผู้ว่าราชการชุมพร ท่านวิสาภูลศรีรัตน์ท่านได้ลงพื้นที่ด้วยตัวเองครับท่านเป็นผู้ว่าคนใหม่ครับของชุมพรครับซึ่งได้เข้ามาบัญชาการเองนะครับซึ่งวันนี้ก็ผมในฐานะที่เป็นผู้แทนของเกษตรกรนะครับดร.วิทย์ กฎเพชรครับประธานสภาเกษตรกรชุมพรก็ได้มาลงติดตามด้วยความห่วงใยซึ่งคลองนี้ก็เป็นคลองหนึ่งที่ ท่านพลตรีวรชัยสุรบูรณ์นะครับ สมาชิกวุฒิสภานะครับอดีตสมาชิกสภานิติบัญญัติได้ดำเนินการผลักดันโครงการนี้ลงมาเพื่อ ได้ของงบประมาณจากท่านนายกรัฐมนตรีครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะเพื่อที่จะได้ ช่วยพี่น้องประชาชนให้มีการระบายน้ำและน้ำไม่ท่วมชุมพรอีกต่อไป ซึ่งทั้งหมดเนี่ยการสร้างคลองนาคราชหรือคลองชุมพรเนี่ยวันนี้เชื่อมกันเนี่ย ก็ได้มีการสร้างไปแล้ว 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ มีประตูน้ำอยู่4ประตูนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยพร้อมที่จะระบายน้ำแต่วันนี้ยังติดอยู่ที่ถนนเอเชีย 41 นะครับซึ่งไม่สามารถขุดได้ก็สะพานข้ามแล้วแต่ยังไม่ระบายน้ำได้ก็ตอนนี้ทางผู้ว่าสั่งการด่วนเพื่อขุดลอกระบายน้ำให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อป้องกันน้ำท่วมในพื้นที่ในเขตอำเภอเมืองชุมพร ซึ่งในพื้นที่ 3-4 ตำบลเนี่ยในเฉพาะเป็นนายกองค์การส่วนตำบลหรือนายกเทศมนตรีโดยเฉพาะนายกเทศมนตรีตำบลวังไผ่นะครับท่านมโนชยบัตรเนี่ยได้ระดมข้าราชการพนักงานในการที่จะขุดลอกพื้นที่คลองเพื่อเร่งระบายน้ำแล้วก็นายกองค์การบริหารส่วนตำบลขุนกระทิงนะครับนายกอบต.ของวังใหม่นะครับดำเนินการตามคำสั่งของผู้ว่าราชการชุมพร ได้มีการเตรียมความพร้อมในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนซึ่งตอนขณะนี้น้ำเริ่มมากนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการเร่งระดมเพื่อที่จะให้ พี่น้องนะครับปลอดจากการถูกน้ำท่วม ซึ่งในบริเวณนี้จะโดนน้ำท่วมทุกปีนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะได้รายงานให้ทางพี่น้องประชาชนพี่น้องเกษตรกรได้ทราบเรื่องสถานการณ์ด้วยความห่วงใยนะครับ จาก จังหวัดชุมพรโดยนำโดยท่านผู้ว่าราชการชุมพรครับ ซึ่งโครงการทั้งหมดนี้ก็ต้องขอบคุณไปยังท่านพลตรีวรชัยสุวรรณบูรณ์นะครับสมาชิกวุฒิสภา อดีตสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ได้มีแนวคิดในการผลักดันโครงการนี้ และก็ของงบประมาณจากรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในการขุดคลอง นาคราชเพื่อที่จะบรรเทาในการระบายน้ำแล้วก็ไม่เกิดน้ำท่วมในจังหวัดชุมพรอีกต่อไปนะครับท่านเองได้ผลักดันงบประมาณลงมานะครับ ตอนนี้ก็ดำเนินการแล้วเสร็จไปแล้วประมาณ 80% ซึ่งเหลืออีกประมาณส่วนหนึ่งเนี่ยก็ในช่วงนี้ช่วงน้ำหลากเนี่ยทางท่านผู้ว่าก็พยายามที่จะให้เจ้าหน้าที่ทั้งหมดเนี่ยได้ขุด ระลอกคลองระลอกใหม่เพื่อที่จะให้ระบายน้ำได้เป็นการขุดลอก ชั่วคราวแล้วมีการตั้งสะพานเบอริงขึ้นมา เพื่อที่จะให้รถไหลเดินทางไปได้ในโซนนี้นะครับนั่นถือเป็นการแก้ไขปัญหาที่ทันต่อเหตุการณ์ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นการรายงานเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบว่าทางจังหวัดชุมพรเองนะครับไม่นิ่งนอนใจในปัญหาที่เกิดขึ้น วันนี้เป็นช่วงมรสุมนะครับ พัดผ่านเข้ามาชุมพร ได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักมากนะครับ ซึ่งทำให้น้ำตอนนี้ล้นจะล้นคลองแล้ว แต่ด้วยความที่ความห่วงใยจากทางจังหวัดก็มีการเร่งระดมเจ้าหน้าที่ ท่านได้ลงมาชานด้วยตัวเองครับ ซึ่งวันนี้ก็ต้องขอบคุณไปยังท่านพลตรีกรชัยสมบูรณ์อีกครั้งนะครับ ที่ท่านมีความห่วงใยในพี่น้องประชาชนจังหวัดชุมพร มีการผลักดันงบประมาณต่างๆ เข้ามาในจังหวัดชุมพรในหลายโครงการนะครับ แต่โครงการนี้เป็นโครงการที่ เป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชนอย่างมาก เพราะว่าในโซนนี้เป็นโซนที่ถูกน้ำท่วมมาตลอดนะครับ น้ำท่วมสูงถึงเมตรถึงเมตรครึ่งนะครับ ซึ่งใช้เวลานานกว่าน้ำไหลลงสู่ทะเลเนี่ยซึ่งวันนี้เนี่ยทางผู้ว่าราชการชุมพรก็ได้มีการระดมขุดลอกช่องระบายน้ำให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะชั่วคราวครับติดสะพานบริงชั่วคราวเพื่อระบายน้ำช่วงนี้นะครับ ในส่วนการขุดคลองให้ผ่านไปยัง ลงทะเลนั่นคือเป็นช่วงสะพานข้ามใน ถนนเอเชีย 41 เนี่ยก็ยังไม่ได้เสร็จครับคิดว่าในช่วงปี 65 ถนน ก็จะเสร็จนะครับ แล้วก็สะพานเสร็จแล้วก็คลองเรียบร้อยนะครับ การใช้คลองรัตนราชก็คงจะเสร็จสิ้นนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นการรายงานจาก ผมครับประธานสภาเกษตรกรชุมพรนะครับ แล้วก็ คุณดรสุรินทร์หงส์เสนครับประธานกรรมการ CSR ชุมพรทีมชุมพรฟ้าใหม่ครับรายงานครับ